และนี่คือ Ticket to Heaven เด็กชายไม่ไปสวรรค์นะคะต้อนรับนักแสดงของเราเจมีไนน์และโฟร์
สวัสดีครับ
ทสวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เรื่องนี้กำกับโดย
สวัสดีครับ พี่ออฟ
พี่ออฟครับ
ว้าว โอ้โห เรื่องราวน่าสนใจมากๆนะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ครับผม
ก็เรื่องกันใดเนาะ โตเป็นหนุ่มขึ้นเยอะเลยตายละ
โอ้โห หล่อหล่อไหมครับวันนี้ผมหล่อไหมครับ
ไอเด็กหลานเด็กหลาน หล่อมาก
เออ ครับผมก็
บ้าบอ
เกี่ยวกับความรักแล้วก็ความเชื่อ
อืม
ถั่วต้มครับ
ถูกต้องนะครับ นะฮะยังไงฮะคอนเซ็ปต์ของเรื่องนี้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ถูกต้องครับ
คอนเซปต์อะครับอ่าต้องบอกก่อนว่าเจมีไนน์จะชื่อบาสครับในเรื่องครับแล้วผมจะชื่อว่าแทนรักครับผมสองคน
ใช่
อ่าสองคนนี้จะมี character ที่ต่างกันครับเจมีไนน์เนี่ยครั้งนี้จะมาแบบว่าแนว
อ่า
bad bad หน่อยอ่า
อ่า
ส่วนผมเนี่ยจะเป็นแบบว่าเด็กเณรครับเด็กเณรเด็กเณรของชาวคริสต์อะไรเงี้ยแล้วอ่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อกับความรัก
คนดี
ซึ่งมันเป็นประเด็นที่เออควรพูดถึงครับผมแล้วพี่ออฟก็พี่ออฟออฟก็อยากพูดถึงอะไรเงี้ยแล้วก็เขียนเป็นบทนี้ออกมาอะไรเงี้ยพี่ อ่าเหมือนพี่ออฟจะช่วยเขียนบทนี้ด้วยครับใช่
ครับ เป็นเป็นเหมือน original content
ครับผมนะฮะ
ใช่
จริงๆแล้วถ้าถ้าจะว่าในเรื่องยังบทค่อนข้างไกลตัวจากเราพอสมควรหรือเปล่า
ไกลไหมครับเจมีไนน์
ไก่ครับไก่สุดขั้วสุดอะไรเลยครับเพราะว่าเอ่อเรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับความเชื่อใช่ไหมครับจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อความเป็นเอ่อศาสนาคริสต์ด้วยแล้วก็เอ่อด้วย
อืม
character ของตัวผมเองด้วยที่ค่อนข้างที่จะเอ่อไม่ทำตามกฎระเบียบแล้วก็
มันมีปมซับซ้อนใช่ไหม
ค่อน ใช่ค่อนข้างมีปมอะไรค่อนข้างเยอะซึ่งแตกต่างกับชีวิตผมเยอะมากก็น่าจะเป็นเอ่อซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ท้าทายการแสดงของทั้งสองคนแล้วก็อีกหลายๆคนในเรื่องมากๆครับ
ครับ ตอนอ่านบทครั้งแรกรู้สึกไงบ้างครับ
ตอนอ่านบทครั้งแรกครับ อยากเล่นครับ
ว้าว
แล้วว้าวเลยครับ
เออ
เพราะว่า
ว้าว
มันเป็นชื่อพี่ออฟนพนัทครับ รู้สึกว่าถ้าได้ร่วมงานกับพี่ออฟแล้วรู้สึกว่ามันจะดีมากเลย แล้วมันจะเหนื่อยมากเลย แต่มันมันเป็นความเหนื่อยที่เออมันดีครับใช่
อ่าอ่า
ใช่
ใช่ทุกครั้งที่ร่วมงานกับพี่ออฟก็คือเรื่องแรกของผมเลยครับเป็นเอ่อพระจันทร์มันไก่ตอนนั้นก็ได้รับบทที่ค่อนข้าง challenge ตัวเองมากๆเหมือนกันครั้งนี้ที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่ออฟก็ challenge อีกไปอีกแบบหนึ่งครับก็ดีใจมากๆที่ได้มีซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้นมาครับ
พวกเราก็ดีใจ
ไปด้วย
ครับผม
ครับ
ไม่เคยไม่เคยเห็นน้องโฟนร้องไห้เยอะอย่างนี้เลยใจเสียไปหมดเลย
ใช่
เออใจหัวอกหมามีมัน
เออ
โอ
แบบว่า มันสง้สารลูกใช่ไหม
จริง
นะครับพี่ใจมา
ครับผม
ยังไงฮะความเชื่อกับความโฟร์เรื่องอะไรดี
โอ้ย
โอ้ตายตายตาย <laughs> ก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันมันจะมีคำถามเรื่องนี้นี่แหละคือพี่ออฟเขาก็จะมีคำถามว่าเอ่อความเชื่อเนี่ยคือส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าพระเจ้าเนี่ยสอนให้คนเรารักกัน แล้วทำไมการที่เรารักกันมันผิดใช่ก็จะมีคำถามเอออะไรล่ะคะ จะมีคำถามเรื่องนี้ครับคือเป็นคำละคำถามเรื่องนี้แล้วก็เอ่อก็ค่อนข้างสะท้อนสังคมไปในมุมหนึ่งด้วยก็อยากให้ทุกคนลองติดตามกันนะครับผม
นะฮะใครที่เป็นแฟนพี่เจมส์กับพี่โฟร์ทอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ได้เห็นลูกเราโตขึ้นและบทบาทที่ท้าทาย
ครับ ใช่ พร้อมกับเรื่องเอ่อ story ที่มีความซับซ้อนนะคะเพราะฉะนั้น และนี่คือเรื่องที่ ยี่สิบ เรื่องสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ Ticket to Heaven เด็กชายไม่ไปสวรรค์
ฝากติดตามด้วยนะครับผม กรี๊ดดังๆให้กับเจมีไนน์โฟร์
อ่ะอยู่ตรงนี้ไปก่อนเลยเดี๋ยวถ่ายรูป
ถ่ายรูปเลย
เอาได้เลยครับ
ถูกต้องนะครับ เดี๋ยว
เอาว่า เรื่องต่อกันตัวนั้นแล้วแล้วเราต่อไปเนี่ยต้องถ่ายรูปรวมเนาะ
ถูกต้องแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยว
นะคะ